นี่เรื่องมากว่ะแต่
โอ้หมอยืนแม่งเนี่ยตัวหนึ่งจะได้เบรกมัน
ใช่เหรอเหี้ยคิดอย่างนั้นเหรอ
เออ กูจะอยู่กับยา
มาพร้อม
ได้กี่อย่าปล่อยให้ตัวเองโดนเย็นอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นก็ไม่ได้แล้วล่ะ
อย่าปล่อย อย่าปล่อยให้เธอลอยนวล
ไอ้เหี้ย เมื่อไหร่ทหารติดเนี่ย
อะไรกูต้องกดเพิ่มมาวะ
ไหนใหม่ไอ้เหี้ย
เอ้า
พี่กูกำลังไป
มึงระเบิดใส่กูเหรอไอ้เหี้ยกูกด้แก้ไอ้เหี้ย
โอ้โอ
ใช่
แข็งไอ้เหี้ยแม่งกูสาปานออกละ
เหี้ยล้มมาลาเรีย
กำลังจะบอกกำลัง
พาล่าง
มั้ง
จะกระจายเลย
อยู่พาล่างอยู่
กูกดแก้เรียบร้อย
เวรแท้
อุ้ยใครโดน โดนลบ
ไอ้กี
กำลังกำลังจะเกิด
มาบ้าน
ไอ้เหี้ยโดนตีไปพันสองตายสัตว์เอ้ย
บ้านกำลังจะเกิดบ้าน เฮ้ยธนูลบไปแล้วลบหลีกแล้ว
อุ้ยห้าหมื่นสองไอ้แจ็คโคตรแรง
ปั๊บละ ปั๊บปั๊บ
มันก็ธรรมด
แสนสองหรือเปล่า
ยังอยากเล่นเลยไหวสัตว์เอ้ยเมื่อไหร่ตัวกูจะตัน
า เล่น เล่นปะล่ะมาเล่นในตัวนี้
ไม่เอาไม่เอาเล่นตัวตัวเองดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขายด้วยพี่นะ
ไม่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 ผมไม่อยากเสียตังค์ละ
ตัวพี่
ไอ้กีบ้านคนเดียวปะ
โอเค
ถ้าพี่ไปเล่นตัวพี่พี่ก็ต้อง
ไม่เยอะไม่เยอะเอาไอ้ธนู
ย้ายออฟนะ
ลบอีกหน้าหนึ่ง
ได้ ไม่มีปัญหาถ้าเวลตันอะ
ย้ายทุก
ปั๊บ
ย้ายทุก
เปล่า
ปั๊บ
ชิ้น
ไม่มีปัญหา
ผมว่ามีว่ะ
ไอ้แจ็ค ทำไมวะมึงว่ากูไม่มีตังค์เหรอวะ
เออ
เออ
ไม่ใช่
เออเออ
ไม่ไม่ไม่ ชาติหนึ่งอะกว่าจะย้ายเสร็จ
อุ้ยแรงมาก
ก็มันแตกไงใช่ป่ะล่ะหินก็ต้องหา
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวลืมมั่งเดี๋ยวหลับมั่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวหิน
เรื่องหลับ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีมั่ง
นี่มึงไม่น่าจะว่าใครได้นะ
มึงกล้าพูดเรื่องหลับกับเทพแห่งการนอนงั้นเหรอ
พี่พี่เอกิดูดิไอ้แจ็คมันว่าผมมันแรงเกินไปปะพี่เอกิวะ
ไอ้เหี้ยผม
เออ
อุ้ย
แต่
แต่ผม
พี่ใหม่
มันก็ถูก
ก็ย้ายออฟ
โอ้
ต้องแล้ว
เสร็จปะ
โหโคตรสวยอ่ะ
นะเดี่ยว เดี่ยวมันก็ถูกต้องแล้วนะ
อ่าได้ดิวันนี้ผมไปละไปนอนเดี๋ยวตื่น
เออ เออ
เอ้ยรีบไปไหน
เช้า
เฮ้ย
นะ
สวยกิจคือไปได้หนึ่ง
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เอาลูกมันซะละเหี้ย
เออ
เออเออ
ติดเชื้อแล้วพี่พี่แปลงอะไร
เป็นเหี้ยเลย
อ๋อโอเค
<laughs>
เดี๋ยวนี้เล่นไม่ได้แล้ว
เอ้าโมเล่นมึงเปลี่ยนเสื้อเหรอเออมึงคิดว่าจะรอดหรือไง
โอ๊ย
solo queue
มองท่อไม่มองทาง
โลเฮีย วาย
ก็กูยิงกูหมุนไปสี่หมื่นสองเมื่อกี้
แป้งโหแม่มึงน่าจะแจกตรงนี้ว่ะแจกตรงหมัดอ่ะ
อันนี้ไง แจกไปหมดแล้วเนี่ยมันแก้หมดแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่ไปไหนละกูอยู่ในบ้าน
โอ้โห
ไอ้เหี้ยวันไหน
มีเอสเตลล่าอ๋อ
แล้วมันจะ
วันไหนกู
ทำไมเอสเตลล่าชุดนั้นอ่ะชุดคลุมเหรอ
วันไหนวันไหนกูต้องไปเล่นดาบบำบัดจิตใจกูสักวันหนึ่งแล้วว่ะเหี้ย
ทวน ไอ้ตัวแรกเป็นทวนนี่
มันโดนสุ่ม skill ไอ้แจ็คเก็บให้หมด
เฮ้ยก่อแตกกูตาย
ยังยังไม่ตายอยู่
พิษไม่ได้ว่ะ
เออยิงแล้วแตกแตก
solo queue
ฮันดีกวาง
ตี
กูกูว่าแล้วปลายออกครบเป๊ะแต่มึงตีบวกสิบสองไง
ว้า โน นะ ห้ามกูที
ลักกี้ขอดูหน่อย
ทำไม
<laughs>
ดูดลูกแก้ว
ดูดควย
เอาเลย
เกิน
ไอ้เหี้ยหลังแอน
ไอ้กี้ดับไอ้กี้ดับ
กูมีอะไร
โอ้แม่งเสือกตายก่อนอีกไอ้เหี้ย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอ้าไอ้เหี้ยแล้วกูโดนอะไรอ๋อดา
ข้างหลังมึงอ่ะ มาเกิดบ้านเร็ว
บัฟหมดบัฟหมด
โอ้ไม่มีใครสะท้อนเลยเหรอลุมกูสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าคนอ่ะ
เกิดยัง
เยอะไปเยอะไป
นี่ไงกูพิษแล้วนี่ไง
ดาบ
ตายละ
ใหม่สวยไอ้อีกใหม่ สองหมื่นแปด solo queue
เฮ้ยไอไอโฮกาเดลโฮกาเดลมันวิ่งมาแล้ว
สวยไอ้กี้แหละ
เนี่ย
เออวิธีสัตว์
อ๋อกูไม่แดงนี่เอง
แล้วทำไมกูพุ่งแล้วมันเป็นท่าวิ่งร้อยไอ้กูเนี่ย
เอ้าดาบนั้นคือสนองได้ค่าปะโอ้โหกูตายกล่องเหรอ
ใส่กล่อง
ตายกล่อง
ไอ้กี้เออ
โอ้เฮียแจ็คเขาดูหน่อย
ใส่อยู่
นี่มันไม่แวะกูแล้วว่าป่าเฮียแต่ว่าไอ้เฮียธนูนั่นน่ะมันเล็งหัวกูมาแล้วนะไอ้แจ็คธนูอะธนูมันล็อกหัวกู
ขอแดงแป๊บนะขอทำแดงแป๊บครับ
เออเห็นแล้ว
มา
ขอทำแดงแป๊บ
โอ้
ที่
ครับ
ไอ
จะตีโยน
โอ้แก้หน่อยแก้หน่อยเออเกือบตายเกือบตาย
สัตว์เราจะรอดกันยังไงวะสถานการณ์แบบเนี้ย
มึงต้องเอาตัวไปบังให้มันสะท้อน
พูดอะไรออกมาวะ
โอ้โหหกหมื่น
หายแล้ววิ่งหมดกูลืมดู
มันมีที่ไหนสะท้อนอะอาชีพเนี้ย
ตายซะไอ้เหี้ยเอาไปหนึ่งอีโม
ที่ใหม่ไม่แดงเหรอ
ไม่แดงไม่แดง
กูว่าแล้วตีธนูเข้าเก้าสิบ
กู
เออ
โอ้ ช่วยกลางช่วยกลางเออ
ไอ้เหี้ยไข่แก้ให้เหี้ยบังอยู่นั่นเหรอวะ
กี้เอาขวาเร็ว
สามหมื่นไปบัง โพเอาโพทีก่อนที่กูจะตาย อืม
ดาบ
ไม่ใช่แข็ง
อ๋อ กูหนีเหี้ย
เอ้าทำไมแช่แข็งแล้วมันยังวิ่งได้วะกูงงว่ะ
อืม
หรือว่าภาพบั๊ก
ไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่น่าแดงอ่ะเนี่ยตีเก้าพันเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงว่า
ก็กูลบไปแล้วไง
มึงมึงว่าลมมันเป็นยังไงวะไอ้เหี้ยเรากูกดอีโมเดียวไอ้เหี้ยกับเรา
เฮ้ยโหใหม่สวยว่ะอยู่
คำรามด่าเลยเหรอ เฮียมันร้อนง่ายยังวะ
เฮ้ยเกิดนอกไหมเฮีย
ไอ้เหี้ยพวกเด็กขี้เอาแต่ใจไอ้เหี้ย
นอกเกิดนอกอยู่เย็นเกิดเป็นอยู่ตาย
ไม่ใช่
มันตายหมดแล้วนะเฮ้ยเหี้ยเร็วเกิดมาดิ
เราเนี่ยตายหมดแล้ว
ไม่มันหมดจริงๆมึงเกิดมาดิ
โกหกกันนะจ๊ะ
เฮ้ยสิบหกสิบสองสัตว์
โฮกาเด้นยังยืนอยู่กับหมอผมอยู่เลย
ไอ้เหี้ยแค่ตัวเดียวจากเมื่อกี้เป็นสิบไอ้สัตว์
ตาย
เอาวันนี้
อะไรอะไอ้
ตายตาย
พี่เออสวยเจอ
เฮียนั่นเอออยู่
กูเองโพไซดอนอะ
พี่ใหม่แทงตาย
solo queue
อ๋อตบตบไอ้เฮียตบตบแมยูจิน
เฮียโพยควายเอ้ยอืม
มึงจะวิ่งไปไหนสัตว์ฮะ เออมึงวิ่งไปมึงวิ่งได้มึงวิ่งไป
เอ้าห่วยเอ้ยกูจะแดงไหมปีเนี้ย
อืม ปีนี้เลยเหรอ
แดง
เออ
ถ้ามึงนับมือหนึ่ง
เกิดมาโดนนูเกิดมาโดนนูอยู่นั่นไหนเฮีย
ยากี่บ้านเร็วบ้านเยอะ
อยู่อยู่
ตายตายตาย
ลบแล้วไม่มีลูกแก้ว แล้วแล้วไม่มีลูกกก
ลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
ไอ้เหี้ยเราทวนทีวะขอร้อง
มา
โอเคโอเคนั่น
อ่ะ
โดนแข็งวะ
อิงบาลันทร
อ่าไอ้เหี้ยโดนทั้งพินโดนทั้ง
พร้อมวาลันที
จุก
ทวนเอ้ยโดนทั้งนูโดนทั้งทวน
จุก โอ้ห่วยเอ้ยไม่ต้องแดงแล้วแหละ
แดงวันนี้แหละ ไอ้เหี้ย
เอ้ยนี่ไงไอ้ตะกุน
หมอหมอยปอหมอยปอ หมอยปอพวกเซตยอสตอสองหอใส่ไข่
โอ้เหี้ย โดนมันล็อก
โอ้โห
อย่าอย่าล็อกฉันฉันขอไปเก็บสกอร์หน่อยจ้าอย่าล็อกฉัน
ในบ้านไว้ในบ้านโคตรมัน
โจะ
ไอ้เหี้ยลูกแก้วกูโหมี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 มิโกะไม่ลงใช่ปะตอนนี้
ไม่มีมิโกะขามีแต่โมกิ
ดีดีดี
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยกอแตก
เฮ้ยสิบหกสิบสองไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยสลักรักกูล็อกเป้าล็อกเป้าหมาย ล็อกเป้าหมายไปสี่หมื่น
ทำไมคิรินไม่เข้ามาตีหมอเลยเดี๋ยวเนี้ย
เอ้า ไรค่าแล้วไง
ใคร
คิรินไงหมออะ
มันมาตีแต่มันยืนไม่ได้
อ๋ออย่า
ป้าป่ามานี่เร็วมานี่แล้วลูก
หวยหมอกูตายอีกแล้วไอ้พวกหน้าหือ
มานี่แล้วลูก สวยลูก
เอาแม่งดีสวยบองเกงกี
เฮ้ยชวนมาแล้วในจริงก็เข้ามาเด้เออ
สวยกูแดงมาดิ
นี่อ่ะสองหมื่นห้าไอ้เหี้ยไอ้กูตายสัตว์
เฮ้ยไอ้น้องคนนั้น น้องคนนั้นตายยังตายแล้ว หัวหน้ามันเข้ามาแล้ว
ที่มันมาที
โอ้โหหัวหน้าเดินเข้ามาแบบนี้
มันมาทีละตัวอย่างนี้แม่งกูกูเซ็งว่ะลูกแก้วหมด
เอาดาบนั้นคือสนอง น้องคนนั้นพี่แฟง
พี่แปงอยู่ข้างนอกคน
กูจามกูจามมา
ดาบนั้น
เดียวเนี่ย
แล้วเมื่อกี้
คือสนองสองตัวไอสัตว์มาดิ
แล้วทำไมกูไม่เห็นสนองสนองเหี้ยมั้งวะ
ก็พี่เป็นนินจา
เอ้ยว่าไงแจ็คเรียกพี่ทำไมน้อง
อะไรเหรอครับพี่
อ้าวมึงเรียกพี่ทำไมเมื่อกี้
ไม่บอกพี่
โอ้โห
พี่อยู่คนเดียวนะข้างนอกอะ
แข็งอ่ะ
อ๋อใช่ ผู้ที่อยู่สันโดษมักจะไม่ยั่งยืน
เอาดาบนั้นหนึ่ง
โอ้ยเหี้ย ก็กอดแตกซ้ำซ้อนซัก
<laughs>
ๆเฮ้ย
บ้านเร็วบ้านมีทวนเพื่อน
ใครใครเป็นหอบอะ
ใครเป็นใครเป็นลมชักอ่ะ
ไม่มีลูกแก้วไอ้เหี้ยยากิมันหลุดวอลแล้วมั้งเนี่ยกูว่ามันเป็นลงชักเนี่ย
เออหัวเราะแบบนี้กูว่าชัด
เวอร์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 
กูว่าใช่
กูว่าใช่กูไม่เห็นมิโกะเลยเนี่ยไม่เห็นมิโกะโมกิเลยเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
อ๋ออยู่อยู่อยู่
ไม่อยู่เหรอ
โอ๊ย
เออ
อยู่อยู่
ไหนไหนเลื่อน
กี่ขวาเร็ว
เลื่อน
อยู่
ขวา
ดูก่อน
ล่างสุดอะ
ขวามีดาบขวามีดาบ
ล่างสุด
ไอ้เหี้ยวันนี้กู
ไอ้เหี้ยคะแนนหนึ่งอ่ะไอ้สัตว์
กูว่าวันนี้ยากิแม่งทำลายสถิติอะไอ้เหี้ยศูนย์ยี่สิบ
ใช่เหรอ
เออ
คะแนนหนึ่งจริงเหรอ
สองแล้วอะ
คะแนนหนึ่งอ่ะแบบหนึ่ง you are my only one อ่ะ
หนึ่งจุด หนึ่งจุดห้าปะ
แม่งกูสัตว์ตีแม่แสนสองแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้สัตว์แม่งถาโถม
คุยอะไรมึงอ่ะเหี้ย
อืม
เดี๋ยวนักเลงเกิน
เอาโทษทีโทษ ติดเชื้อมาจากพี่ปอดิ
เอาบังเอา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 
เฮ้ยสวย
บังนี่อ่ะ
เฮ้ยเหี้ยกูโดนธนูยิงเหี้ยทำไมมึงไม่โดน
ไปดิไปดิไปล่อดิไปล่อมันดิ
หมัดไปกี่หมัดหมัดเร็วหมัด
เออ
เออ
เอามันไปไหนล่ะ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยอีธนู ธนูธนวย
แม่งแอเรียแผ่นรองเมาส์กูไม่พอละ
มิโกะ มิโกะมันก็มี passive เกิดไวเลยวะ
ต้องใช้โต๊ะละ
กูเอาเอง
ป่วยเอ้ยกูวิ่งมาตั้งนาน
เกม passive เกินไปกู
ไอ้เหี้ยนี่พิษรัวเลยสัตว์ เอฟ หนึ่งรัวเลยนะ
แต่
จิกกี้จ๋าดาบมาจ้า
เอาอยู่เอาอยู่โอ้ยมันแก้
อาดาบนั้นคือสยอง
ช่วยโยโอ้ไม่ทัน
เฮ้ย
อืมทันกว่า กวางวิ่งหักตึก
ไอ้ปอขอดูหน่อยดิ
จะดูดของพี่ปอซะแล้วนะ
ดิมาดิกูจุกอยู่มาดิ
ตายตายหันตายหันตาย
ทวนโดนลบไปแล้วทวนโดนลบเลยไอ้สัตว์
กูเหี้ยแต่มันก็แข่งกูได้อยู่ดี
อุ้ย
อืม
ปาบจิตใจ
เนี่ย
โอ
ออก้
โดน damage เสริม
เพิ่งเจอหน้าโด่ง
อ่า
โอ้ยปานไม่ออกเลยลูก
โอ้ย
แอะ
ลูกพ่อลูกแม่ลูกแป้
เนี่ย
ลูกพ่อกระดอใคร
เกิดเร็วเวอร์
เฮ้ยเด็กคนนั้นไอเด็กคนนั้นกูเจอมึง
อ่า ไอ้เหี้ยในบ้านอย่างเยอะไอ้สัตว์
I see you bro
ไอ้เหี้ยพับจีไวกูชอบมาหมดจังหวะเหี้ยๆแบบนี้ไงไอ้สัตว์
ไอซียูจริง
ช่วยทีช่วยทีสุดหรอไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีใครเลยทีมกู
อืม
กูวิ่งตามพี่โป้กูวิ่งตามพี่โป้ดีไอ้สัตว์กูไป
เกิดบ้านยังเกิดบ้านแล้ว
ซี ซี ที วี ก่อนอยากรู้เขาใช้ชีวิตยังไง
บอลเทงกิกูเพิ่งเห็นบอลเทงกิไปตีหมอเหอะสกอร์น่าเหี้ยน่าเกลียดเกิน
ไม่เกิดบ้านเร็ว
ไอ้เหี้ย
ไม่เกิดเกิดหมอ
ไอ้สัตว์กูโดนสะเก็ดตายไอ้เหี้ยสัตว์แม่ง
เออโยโยเนี่ย
เอามาดิ
อุ้ยทำไมดาบนั้นขึ้นแล้วแต่หันกวางไม่ตายวะ
อืม
แค่มิโกะอย่ามายืนใกล้กูหรอกว่ากูกลัว
ตายก่อนวะ
skill มึงเหลือเกินเหี้ย
บุ้มบุ้มไปอลังการวะ
บ้านบ้านบ้านหมดยัง
อืมเหี้ยอลังการเกิน
ยังยังยังอันนั้นเข้าไปอันนั้นเข้าไปมีตัวเข้าไปอีกนี่ไอคิรินเนี่ยไม่มีใครเคลียร์มันเลยอะ
ยัง
ไปเลยไปเลยไปเดี๋ยวเคลียร์ให้
บะ
โบะตีหมอไม่ตายสัส
ไม่ตายดิ
โอ้ยเหี้ยกูตายเองเลยสัตว์
ไม่แดงไอ้เอ้ย
หมายถึงกูตีหมอไม่ตาย
เอามึงแอบกระถางทำเหี้ยอะไรอีดอก
โอ้โห
อีหน้าอึ่งเอ้ยเหี้ย
เฮ้
โอ้โห
เออโทษทีโทษที
ย
เออ
โทษทีอารมณ์เกมอารมณ์ในเกมมันก็อารมณ์ในเกม
อารมณ์เกมอารมณ์เกม
ไม่ได้บูลลี่นะครับแค่อารมณ์ในเกม
แต่กูช่วยอยู่น้องรัก
เหี้ยกูไม่เห็นมันไหวปะป่าย
ไหน
เออลงไปดิ
เหลือ
บ้านนี้เกิดบ้านเกิดบ้านเกิดบ้านก็เอาหมอเกิดบ้านหน่อย
น้อง เอามาดิพี่ใหม่
แป๊บนึงเอาดาบมา
เอา ตัดเลือดมันตึกตึกเออ
เอ้าไม่เข้าเลย
ฆ่ามังฆ่ามังเอ้ยนินจูนินจา
อ่า อ่ามันตายคู่ มันตาย
อุ้ยทำ
เอ
คู่เลย
ความคู่หักกู
อ ผมเองผมเองโอ้โหร่วงไปแล้ว
ธนู
เหลือ
เอ้ยธนูมึงยืนยิงนี่อะไรไอ้สัตว์
มันอยู่อะธนูอ่ะไปดีธนูอ่ะ
ตายตายตาย
เฮ้ย
แบกแบ็กมาตายตาย
แบบแบงค์มาทำไมไปเฝ้าบ้านเหมือนเดิมน้อง
เฮ้ยน้อง
ปลักรักปลักรัก
เอาเอาไอเด็กคนนั้น
น้อง
ปลักรัก
อีเมอีเมอีเม
น้อง
เด็กคนนั้นโอ้โห
อุ้ย
น้อง
พี่แตนค่าออกเร็วจังวะไอสัตว์
สะท้อน
ไอ้เหี้ยเด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอ
อ้าวเฮียกูตายเฮียเดียวยืนดูไอ้สัตว์
เอาบวกสิบสองอีกกู
เอาเด็กคนนั้นโตมากลายเป็นนาย
เดี๋ยวอะฮะ
เฮ้ย
ไม่ใช
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
่
ไม่มึงต้องบอกว่านายคนนั้นโต
นายคนนั้นโตมากลายเป็นเธอ
ตายมาเป็นเออเออ
มากลายเป็นเธอ นายยากิอ่ะ
เฮ้
เฮ้ย
ย
นายสุเทพนายอากิ
<laughs>
เฮ้ย
มีที่ไหนล่ะ
เฮ้
ไอ้กีสวยสวยนั่นแหละ
ย
นายเทพพิทักษ์แอลสละ
สละลบหมดแล้วลบหมดแล้ว
ไอ้เฮียวันมึงว่าวันนี้ยากิทำอะไรสถิติปะ
รู้ป่ะฮะ
ว่าถึงหกสิบปะ
อย่างอีนี่จะหมดแล้วนะปกติกูต้องสามสิบแปดแล้วนะเว้ย
เฮ้ยวันนี้วันนี้สองตายสามเอ็ดแล้วว่าเฮีย มันใครมันโดนเฮียยากิฆ่าวะสองตัวไอ้สัตว์แม่งโคตรสวยไอ้สัตว์
นี่แน่เฮีย
ระเบิดไงมันก็มีระเบิด
ปั๊บ
ไปก่อนกูหนีก่อน
จุ้มๆของมัน
กูหนีก่อนเอ้าไม่ได้
ปั๊บ ปั๊บ
โอ้โหไอ้เฮียลูกงี้กูน่าแทงสักตัวหนึ่งเฮียกูเลือกสองตัวเลยสัตว์
ประโยชน์แบ็ค นอนตายก่อน
มันก็มีระเบิดจุ้มๆของมันยากิโซบะ
จุ้ม
เออเออ
ใช่ปะ
จุ้มเหรอ
จุบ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 
พูดถึงระเบิดจุ้มๆแล้วอยากเล่นอีกตัวนั้นเลย
อย่าเล่นนะเฮียตัวเฮียชื่ออัปมงคล
โอ้เรียบร้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เรียบร้อยโอ้ยตายก่อนเกือบไปแล้วกู
ปาดมาสี่อันโอ้โหไม่เข้า
เฮ้ยเพ่งจิตลงปานนะ
ไปตายเถอะไอ้เหี้ยปาดมาขนาดนี้ตีไม่ตายอีก
มานี่ดิน้องโอน้องโอบอลอน
น้องโอลิมสะ
<laughs> เฮ้ยน้องคนนี้ดิน้องสลักเนี่ย
ไอ้เหี้ยแข้งแข้งหมูสี่หมื่น
<laughs> โอ้ย โอ้โหดาบนั้นคือสยอง
นี่ไง ข้ามบันได
ตายตายตาย
โอ้ยจะปวดมีดเลยวะ
สี่บวกสิบสองอุ้ยมีคนแก้ให้ไม่กูแก้เอง
เอาจะแก้ได้ยังไงตีโบสิบสองอ่ะ
น้องคนนั้น
เออไอ้เหี้ยเคมไอ้เหี้ยขี้กาแก้ยังเคมไอ้สัตว์เอ้ยชีวิต
มีแต่น้องพี่เท่านั้นแหละที่แก้ให้อ่ะ
เออ
ขอบคุณผมยังพี่ปอ
อ่าตาย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อโทษทีโทษที
คู่ <laughs> ตายยังกดอีโมเลยวะไอ้เหี้ย
เคมแล้วนะเคมแล้วอันนี้เคมแล้ว
เอา
โอ้ยอีสัตว์โดนสะท้อนดาบขวด
เคมดิก็เที่ยคอมมันเคมอยู่อ่ะเล่นคอมโง่เนี่ย
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ได้แล้ว
เฮ้ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้คอมกูแรงไอ้สัตว์
อ๋อโอเค
เขาใช้ไลเซนส์สิบแล้วพรุ่งเนี้ย
<laughs> ลายเส้นสิบเหรอ
เนาะ
เออ
มาจากไหนวะ
เกิน
เอาคอมใหม่ไงคอมใหม่
ไม่รู้เหรอไอ้เหี้ย
โลกไหนเนี่ยโลกเดียวกับกูปะเนี่ยฮัลโหล
รุ่นใหม่
น่าจะโลกหน้าไอ้เหี้ย
เอ้าทำเป็นเล่นไอ้พวกนี้
โอ้ยถ้ามันออกเร็วยังอะ
นี่อ่ะแสนสอง อ้าวไอ้เหี้ยกูตายดิอย่างไงสัตว์เอ้ยแข่งกูคนเดียวเดียวๆเลยสัตว์ไอ้เหี้ยคนเดียวเลยเพียวๆไอ้เหี้ย
โอ้ เปลี่ยวเปลี่ยวใจเอ้า
อ่า
อุ้ยตามมันเลย
จบแล้วเหรอ จบเร็วเกินยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้เหี้ย วันนี้ถือว่าตายน้อยว่ะ
ไหนลองดูสกอร์ยากิดิสัตว์สองตายสามสิบสี่
ไหนไหนดูดิดูดิ โอ้ยไม่เยอะ
น้อยนะน้อยนะ
ไม่เยอะเมื่อวานตายไปสามสิบแปด
เออฆ่าได้สองตัวเหี้ย
โอ้ย
วันตายสามสิบไอ้สัตว์
เออ เอาเมื่อวานตายสามสิบหรอ
เออ
สามสิบ
เออ
อ๋อโอเคโอเคแปลว่าขึ้นมานิดนึง
ไอ้ขนาดวอลอย่างงี้เฮียโด่งยังติดลบอ่ะไอ้เฮียเจ็ดแต่เก้าไอ้สัตว์ใครมันคำราม